สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนั้นคุณต้น เกษตรต้น คุณต้นเกษตร Channel บอกให้เราตอนกิ่งมะนาวแป้นพิจิตร เราก็เลยรีบมาตอนเลย อันนี้อันนี้เราใช้ อะไรรู้ป่ะ ใช้ขุยมะพร้าวดิน แกลบดำ อย่างละส่วนนะอย่างละอย่างละ เอ่ออย่างละ มันเท่ากันเลยอะ ถ้าเป็นถ้าเป็นแก้วแก้วแก้วกินน้ำก็เอาอย่างละเท่ากันเลย เอามาผสมกันแล้วเราก็ลองมาตอน ตอนมะนาวแป้นพิจิตรดู ก็ตอนแรกไม่ได้ใส่ใจนะว่าจะตอนนะแต่ทีนี้คนต้นเขาบอกว่าเขาทนต่อโรค เขามีความทนทานต่อ โรคอะไรเงี้ย ก็เลยรีบมาตอนกิ่ง นี่ตอนไว้สี่กิ่ง เห็นไหม ตอนแล้วนะคะคุณต้น <laughs> ไม่ได้ใส่ใจว่าจะตอนขยายพันธุ์เลยดูสิเนี่ย อืม ลูกเขาใหญ่ดีนะเออลูกเขาใหญ่ดีเหมือนกันนะมะนาวแป้น น้ำเยอะ เนี่ยมะนาวแป้นน้ำเยอะดี ติดลูกก็พอสมควร อืม เราก็ ตอนได้สี่กิ่งนะ การตอนกิ่งเนี่ยมันไม่ยากหรอก คือพิมพ์เข้าไปใน Google เนี่ยวิธีการตอนกิ่งอ่ะมีคนทำไว้เยอะแยะมากมาย เราก็เคยทำไปแล้ว วิธีการตอนกิ่ง ช่องหลายๆช่องเขาก็ทำวิธีการตอนกิ่งอย่างละเอียดไว้นะ เข้าไปดูได้เลย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาหาหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อีอี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นี่ มะเขือพวงที่มีปัญหาเรื่องใบ เป็นพวก เขาจะมีโรคประจำตัวของเขานะ เนี่ยใบเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ขอบแห้ง ใบเหี่ยวใบเหลือง พวกเนี้ย เราไม่ค่อยชอบเราก็เลยตัดแต่งใบ ออกหมดเลยให้เขาแตกใหม่อืม อู้ดูขมิ้นขมิ้นงามงามงามแทะเดี๋ยว งามไหมขมิ้น งาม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 จริงๆเลยขมิ้นเนี่ย ดูต้นสิ ขุดหัวได้ยังยัง จริงๆอ่ะมองนู้นนะขมิ้นนะถ้าเราจะ เข้าไปขุดก็เจอนะเพราะว่าเขาต้นเขาโทรมแล้ว พวกนี้ถ้าเกิดแบบต้นโทรมๆแล้วลงหัวแล้ว งามดีแท้ อันนี้ก็ถ้าใครจำคลิปได้ที่ตัดกิ่งมาปักชำนะผักหวาน คือ คนที่ตามคลิปเราแล้วก็ดูจนจบเนี่ย จะเห็นการต่อเนื่อง เห็นการเพาะปลูกปักชำอย่างต่อเนื่องนะและยิ่งคนที่ตามเราทุกช่องด้วยยิ่งจะเห็น ว่าการปลูกพืชผักสวนครัวของเราเนี่ย ก็ทำ มาอย่างต่อเนื่อง นี่กระชายแม่ เริ่มโทรมแล้วแสดงว่าเริ่มจะลงหัวแล้วนะ นี่เห็นปะ กระชาย ที่วันที่เราเคยทำคลิป แยกกระชายมาปลูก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  เนี่ยถ้าโทรมๆเงี้ยแสดงว่าเริ่มลงหัวแล้วล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไงจ๊ะนี่มะเขือเปราะ อันนี้เดี๋ยวนี่มะเขือยาวม่วง เดี๋ยวต้องเอา อุ้ยหักโอ๊ยเดี๋ยวก่อน อุ้ยตายละ เดี๋ยวเอามาไม้มา ทำให้ใหม่อุ้ยอุ้ยตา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 ย เดี๋ยวก่อน แน่ จะได้จับตัวแข็งแรงดีนะน้องหนวดนะ มัมรี่เขาตาที่แอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ไม่รู้ว่า มีเพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วยแล้วมีเพจมัมรี่เขาตาที่นครพนมด้วย เราเป็นคนแบบเส้นตื้นนะดูไปขำไปน้องนวดน้องหนวด โอ้ยน้องหนวดกับน้องปอนี่อย่างฮาเลยกุลิโกะกุลิโกะ ตั้งชื่อน้องปอกุลิโกะ น่ารักจริงๆเนี่ยสองตายายเนี่ยอยู่กันไปจนแก่เฒ่าชราไปแล้วนะสองตายายเดี๋ยวว่างๆจะไปเยือนนครพนมสักหน่อย ไปใส่กินมัน ไปใส่ขอน้ำขอข้าวกิน นี่พีนัทบัตเตอร์น้องหนวด เนี่ยตอนเนี้ยรากลงดินเนี่ย เดี๋ยวจะดูแลอย่างดีนะ นี่เพิ่งจะเอาน้ำหมักเอ่อจุลินทรีย์มาสาดให้นะเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวรอ ตัดกิ่งปักชำติดนะเอออย่างที่บอกนะ ตัดกิ่งมาปักชำอ่ะติดแล้วนะ ติดแล้วติดแล้วเนี่ยตัดกิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยเอามาทิ่มทิ่มลงดินติดแล้วนะ มีรากแล้วด้วยเราก็คาดว่าจะมีรากแล้วแต่ยังไม่ได้ขุดแค่นั้นเองส่วนตอนกิ่งก็มีรากแล้ว เดี๋ยวจะเอากิ่งตอนที่มีรากเอาจะเอามาลง ถุงเพาะชำแล้ว สวัสดีปลาไก่ของแจ๋ว เอ๊ะ บักตะไก่ของแจ๋วคุณวิรัตยิ้มแย้ม เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปอันนี้อันนี้ก็ใส่นี่น้ำหมักเนี่ย เนี่ยน้ำหมักปุ๋ยคอกในนี้มีน้ำหมักปุ๋ยคอกมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีเอ่อฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ด้วยนะในถังเนี่ย แล้วเราก็จะเอามาบำรุง สดสาดเข้าไป เจอกันนะจ๊ะ เจอกันวันที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ ยี่สิบแปดนะจ๊ะ สมหวังไก่ย่าง <laughs> สมหวังไก่ย่าง สมหวังไก่ย่างปทุมห้อง เค เจ็ดนะจ๊ะ <laughs> ว่านานๆจะได้เจอเพื่อนนะหลายๆคนน่ะ เออนี่ พาดูไหนๆก็พาแล้วพาทัวร์ เนี่ยเห็นป่ะ เห็นไหมเห็นฝักเขาแบบนี้นะเขาอ่อนนะจ๊ะนี่ถั่วพูม่วงนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะเรายังไม่เก็บเดี๋ยวเราจะเอาไปทำคลิปขึ้นปก เนี่ยเห็นเห็นเห็นอย่างเงี้ยเขากรอบนะ เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย เห็นใหญ่ๆฝักใหญ่ๆนะถั่วพูม่วงเนี่ยเขากรอบนะ ติดมาให้เรากินเรื่อยๆนะ เราไปดึงเรื้อออกมาตอนแรกเลื้อยมานู่นเนี่ย เราก็ไปถกดึงออกมา นี่เดี๋ยวจะให้ดูอะไร เมื่อเช้าเรา ขุดหากระชายให้แม่ แม่เนี่ยนี่ เดี๋ยวปล่อยไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาแตกกันเนี่ยเนี่ยกระชายเนี่ย ขุดเสร็จแล้วนี่ดูนี่คืออะไรวะ มะละกอฮอลแลนด์นะเนี่ยที่เราเอามาฝังฝังไว้เนี่ย ดูเม็ดมะละกอขึ้นมาเต็มเลย เห็นไหม คือเม็ดไหนที่เขามีความสมบูรณ์เขาขึ้นมาเองอะ เอามากินแต่ละซื้อมากินแล้วมาฝังฝังไว้เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เราก็มาฝังไว้ตรงนี้ด้วยลงดิน ฝังลงดิน แล้วก็ฝัง ฝังฝังไว้เนี่ยขึ้นมาตั้งหลายต้นเห็นไหม เดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงก่อนเราก็จะแยก ปลูกมะละกอให้เตี้ยก็ต้องตัดรากเขา เดี๋ยวก่อนรอรอรอก่อนนะจ๊ะ แต่เองนี่ถั่วพูเขียว เดี๋ยว อึ๊บ ถั่วพูเขียว นี่เห็นไหม เก็บถั่ว กินได้เรื่อยๆ อึ๊บต้องคอยระวังเวลาเดิน อึ๊บนี่ นี่ ของพี่สมพงษ์ เพื่อนบ้านเรา เดี๋ยวอันนี้คนจุลินทรีย์ เติมฮอร์โมนสมฮอร์โมนไข่เข้าไปด้วย ต้องคอยคนนะพวกจุลินทรีย์จะสีเขียวสีแดงใช้ได้หมด เอาไว้บำรุงพืชผักสวนครัว ให้มีการเจริญเติบโตแข็งแรง นี่มะกรูดพี่สมพงษ์เพื่อนบ้านเราเอง ปลูกเมลอนเก่งเก่งอ่ะพี่สมพงษ์เนี่ย เดี๋ยวต้อง เราสังเกตว่า มะกรูดเนี่ยจะโตช้า นี่เก็บไว้ทำพันธุ์ กระเจี๊ยบพันธุ์ดก เมื่อเช้ากวาดเก็บเรียบร้อย กวาดใบไม้ไปกองกอง ดูคะน้าเม็กซิโกเริ่มแตกแล้วเห็นไหม มองเนี่ยคะน้าเม็กซิโก เริ่มแตกแล้ว ตัดไปกินตัดทำปุ๋ยหมักได้นะถ้าเกิดแบบพวกใบแก่ๆเนี่ย เนี่ยทำปุ๋ยหมักได้ดีนะคะน้าเม็กซิโกมะละกอกินใบต้นชายาหรือต้นผงชูรส ตัดกิ่งมาปักชำนี่ติดอย่างง่ายเลย เราชอบกินมากแล้วก็เหมือนคะน้าคล้ายๆเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนี่อย่างอร่อยเลยนะยอดอ่ะโอ้ยหน้าบ้านยังไม่ได้ไปตัดเลยนะ เดี๋ยวก่อน ว่าจะตัดแต่งหน้าบ้านนะ เรายังไม่ได้รดน้ำเดี๋ยวก่อน โน่นู่น นี่นี่ขุด ขุดกระชายให้แม่เมื่อเช้า แม่ทำน้ำยาป่า ให้แม่ทำน้ำยาป่ากินกับขนมจีน ขุดตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยทำ งานเยอะแต่เช้า ส้มจี๊ดส้มจี๊ดส้มจี๊ดในวงบ่อไอในวงล้อยาง โตดีเหมือนกัน ดูกล้วยกล้วยกล้วยเอ้ย ไปละ เราทำงานก่อน งานเราเยอะมากเลยเราทำหลายช่องด้วยไงแต่เราก็จัดสรรเวลาได้อยู่ ยามนี้เธอนอนหัวใจร้าวร้อนหรือเปล่า โทคงทั้งซึมทั้งเศร้าเฝ้าตรมมีเบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใย เอ็นดูแต่วางท่าใช้เพียงครู่รั้งรอเพื่อดูใจกัน เธอร้อนอารมณ์ พะวงหลงตรมเสียก่อน แม้ชายนะชายแสนงอนเข้าใจหญิงร้อนหรือนาน ผู้ชายอะไรน้อยใจก็เหมือนไปพลัน ไม่รอให้หญิงจำนันหญิงจึงอัดอั้นตันใจ จึงฝากลมพาพัด มาไว้ใต้หมอน เมื่อเธอบุ้ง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  เมื่อเธอซบหน้าแนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม ถ้อยคำสำเนียงที่ควรพิไรเสียงกระซิบ กระซิบเผยใจสวาดอะไรท่วมท้นอาวรณ์ กระซิบเบาๆ หัวใจสองเราเรามั่น ฉันเองรักเธอเหมือนกัน รอสัมพันธ์ งาน กัน หลับตาไม่ลงพะวง ยามนอน บุ้ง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 เป็นคนที่ดำน้ำเก่ง การหายใจได้ในน้ำจะนานพอสมควร ไปเด้ ชมกัน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะจ๊ะทำลุยทำช่องกันไปนะเหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยก็มาทำต่อ แค่นี้นะ